ดูทุกคนเขาเขา
เขาไม่ได้เศร้า
เขา happy นะเขาใช่เขาเขาดูแล้วเขาแบบ
ไม่ได้เศร้าสร้อยอะไร
เหมือนเขาเขาต้องการที่เขาอยากจะอยากจะอยากจะหายจริงๆนะครับ
ใช่ เนี่ยขนาดยังกินยาอยู่หายแล้วอ่ะ
เออ อย่างน้อยเวลาพอนึกถึงนึกถึงวันที่เขาเคยมาอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
เขาจะทำอะไรเขาจะนึกถึงเขาเขาอยากกลับไปทำอีกนะครับ
อ่า
อันเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นยาตัด
ใช่ อันนั้นเป็นยาตัด
ดื่มแล้วเพื่อให้อาเจียนออกมา
อ่าตัดอกตัดใจ
ตัดอกตัดใจ
ตัดกรรม
ตัดกรรมตัดขาดตัดขาดกันเลยสิ่งไม่ดีอันนี้คือบำรุงลอง
ตัดทุกอย่าง อันนี้หัวยาบำรุง
เอาพี่ตันเอาสิ
ไหมฮะ
ลองเลย
ลองไหมครับ
แก้วลองได้เลย
เราจะไม่อ้วกกันบนรถตู้ใช่ไหม
ไม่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 
ไม่ไม่เกี่ยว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  ไม่เกี่ยวเดี๋ยวจะได้มาถึงถ้ำกระบอก
เราใช้เราใช้ใช้นี้ตักใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่
คือเต็มแก้วนะพี่ตันนะ คือเต็มแก้วนะพี่ตันนะ
เอ้ยนิดเดียวสิ ออกมาผิวนุ่มดีหน้าแดง
โอ้ชุ่มชื่นเลย
โอ้ยนี่เป็นเป็นสูตรของที่วัดถ้ำกระบอกแห่งนี้นะครับ
อาจารย์ไม่ต้องดื่มให้ดูมั้ง
ไม่เป็นไรครับอาจารย์
นั่นไม่วางด้วยเลย
คือคือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้กับเพื่อนๆเข้าใจได้นะแต่เอาเป็นว่ามันเหมือนขมในขมในขมในขม มันมีความแต่ว่ารู้เลยว่าเป็นยา